สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกนะครับวันที่ ยี่สิบแปด เดือนสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับกับแนวทางลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจากศูนย์ถึงเก้าคัดได้เหลืออยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงนะครับเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไรนะครับเป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลข น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดู ผลออกสำหรับแนวทางลาวทีวีนะครับผลออก แปดห้าเก้าศูนย์ศูนย์นะครับแปดห้าเก้าศูนย์ศูนย์ วันนี้ผมก็จับให้ที่แปดห้าเนาะชุดวินมาเนาะ นะครับก็มาตรงๆเลยแปดห้าแต่ไม่มีเลขเก้านะครับ ฉะนั้นแปดตัวเน้น ก็เข้าเลขวิ่งอย่างเดียวนะครับ แปดห้าผมจับให้ชุดนี้เห็นไหมครับ มันไปอยู่ด้านหน้า เนาะ ครับก็ถือว่าเข้าเลขวิ่งอย่างเดียวเนาะนะครับกลับไปกันต่อที่ ลาว HD นะครับ ลาว HD ผลออกเจ็ดห้าหนึ่งเก้าแปดนะครับเจ็ดห้าหนึ่งเก้าแปดจุดวินก็ มีห้ามีแปดเนาะแต่ไม่เข้าคู่นะครับไม่เข้าคู่ ส่วนเด่นวิ่งลูด เข้านะครับใครนำห้าไปวิ่งไปลูดนะครับ เข้าที่ห้าหนึ่งเนาะ จับไปที่ห้าแปดว่าแปดมาลงล่างเนาะเป็นเก้าแปดน่าเสียดายนะ มันไม่เข้าคู่นะครับ คือเข้าวิ่งลูดอย่างเดียวนะครับสำหรับ HD วิ่งห้าตัวเน้นนะครับ ครับต่อที่ลาวสตาร์เนาะลาวสตาร์ผลออกหกเจ็ดหนึ่งหกศูนย์นะครับ จุดวินเข้านะครับเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะไม่มีเลขหกนะครับศูนย์ก็มีแล้วแต่ว่าไม่มีเลขหกนะครับ ส่วนวิ่งโลดนะครับเข้าที่เจ็ดตัวเน้นนะครับใครนำเจ็ดไปวิ่งไปโลดก็ถือว่าเข้านะครับส่วนตัวเจาะก็มาตรงๆเนาะเจ็ดหนึ่ง นะครับ ผมก็บอกนะครับว่าผมเน้นให้เจ็ด เจ็ดมีติดอยู่สองชุดนะครับเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสี่แต่ผมเน้นให้เจ็ดสี่กับสองสี่ นะครับ ก็เลยไม่เข้าตัวเน้นเลยนะครับ ก็ถือว่าสี่ชุดก็ไม่เยอะนะครับวินก็เข้านะครับตัวเจาะก็เข้าวิ่งลูดก็เข้านะครับ สำหรับลาวสตาร์นะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะใครที่ได้ก็ขอแสดงความดีใจกับสมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ขอ ก็แนวทางสำหรับแนวทางลาวสตาร์เนาะลาวสตาร์ก็มีคนเล่นเยอะนะครับ นำไปใช้เยอะ กับชุดวิน แล้วก็วิ่งรูดเนาะ นะครับพอผมสังเกตดูการเข้ามาชมคลิปนะครับส่วนใหญ่จะเข้ามาเวลา ของลาวสตาร์นะครับ นะครับส่วนลาวทีวีกับลาว HD ก็เยอะนะ HD ก็เยอะนะครับ นะครับทีวีก็ หลายท่านเหมือนกันนะครับ ก็สำคัญทุกแนวทางนะครับสำคัญทุกแนวทางแล้วขอให้เลขเข้าอย่างเดียวนะครับ วิ่งโลดหรือว่า ตัวเจาะตัวเน้นวินนะครับเข้าก็ถือว่ามีโอกาสได้นะครับ ครับก็มาตามกันต่อในวันที่หนึ่งเดือนสามนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับกับแนวทางลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ ต้นคลิปผมก็พูดไปแล้วเนาะนะครับแนวทางก็เป็นเพียงการวิเคราะห์นะครับไม่มีใครรู้นะครับว่าผล มันจะออกอะไรนะครับ ก็เป็นเพียงการวิเคราะห์เลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ ครับก็มาดู สำหรับแนวทางลาวทีวีนะครับลาวทีวีวันนี้ชุดวินผมให้ที่ หนึ่งสี่เก้าศูนย์สอง นะครับ หนึ่งสี่ เก้า ศูนย์สอง นะครับหนึ่งสี่ เก้า ศูนย์สอง ส่วนเลขเด่น ผมให้ที่หนึ่งกับสี่ นะครับหนึ่งกับสี่ ตัวที่ผมจะเน้นให้นะครับเน้นให้ผมเน้นให้ที่เลขสี่นะครับ เน้นที่เลขสี่ก็ชุดเดียวเน้นๆก็สี่เก้าเนาะ ส่วนชุดรองก็สี่ศูนย์กับสี่สอง สามตัวผมให้ชุดเดียวนะครับหกสี่เก้า สำหรับแนวทางลาวทีวีนะครับ กลับไปกันต่อที่ลาว hd นะครับลาว hd ชุดบินวันนี้นะครับ เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองนะครับ เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสอง เลขเด่นผมให้ที่เจ็ดกับแปดนะครับ ก็อันนี้นะที่เลขแปดชุดเดียวก็แปดศูนย์ นะครับ เน้นๆส่วนชุดรองก็แปดหนึ่ง กับแปดสอง นะครับท่านชอบเลขเจ็ดจับที่เลขเจ็ดนะครับก็จับมาในชุดวินต้องการเพิ่มเติมนะครับ ส่วนสามตัวผมให้ที่ แปดศูนย์สอง หรือสองศูนย์แปดหรือสองแปดศูนย์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจับกันไว้นะครับ เพื่อแปดศูนย์ไปอยู่ด้านหน้านะครับ ครับต้องการเพิ่มเติมจับเอาในชุดวินนะครับสำหรับแนวทางนะครับซึ่งตัวที่ผมไม่ได้จับก็คือตัวประกบนะครับ ที่มาด้วยกันก็คือศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สองอย่างนี้ก็เก้า ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ สองที่ไม่ได้จับ ผมเลือกจับเฉพาะตัวเน้นนะครับท่านจะเพิ่มเติมก็สามารถจับเองได้เนาะก็ จับในชุดวินเลยนะครับตัวประกบสามตัวอยู่ด้านหลังนะครับ กลับไปกันต่อที่ลาวสตาร์ ลาวสตาร์วันนี้ชุดวินนะครับ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า สอง เจ็ด แปด กับศูนย์ ห้า สอง เจ็ด แปด เลขเด่น เลขเด่นผมให้ที่ ศูนย์กับห้านะครับ วันนี้ถามว่าชอบตัวไหนชอบตัวไหนผมชอบเลขศูนย์นะครับ ก็จับไล่เลยเนาะ ตอนนี้เน้น คิดว่าศูนย์อะไรมาดี เลขเด่นมาด้วยกันหรือเปล่า ผมเอาศูนย์สองแล้วกันนะครับ อย่าลืมเลขเด่นมาด้วยกันเนาะอย่าลืมอย่าลืมนะครับหนึ่งสี่เจ็ดแปดศูนย์ห้านะครับ ตัวนี้ผมจับที่ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด นะครับศูนย์เจ็ดศูนย์แปด สามตัวผมจับให้สองชุดนะครับ เจ็ดศูนย์สอง แล้วก็ แปดศูนย์สอง เน้นที่เลขศูนย์นะครับ ครับใครที่รับแนวทางนะครับก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ หนึ่งเดือนสามนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ